สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะตอนนี้ รถจากกกอกมาถึงกันแทบทุกคันแล้วนะคะหลายคันแล้วนะคะล่าสุดก็จะเป็นรถของ อ่าหลังบ้านลุงพลนะคะรถน้องนำโชคกับน้องใบบุญมานะคะ ใบบุญก็รถตู้ลุงพลค่ะแต่ว่าลุงพลมานอนที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะมาดูโซเฟอร์นะวะนะคะว่าใช่แอดชิดหรือไม่นะคะ เปิดประตูแล้วใครลงบ้างมาดูค่ะ
ย่าอาชียินดีต้อนรับ
ย่าอาชี
สปปลาว
อ้ายเกือบบ่ฮอด
กลับมากี่วัน
สวัสดีค่ะย่าหลงทางเหรอคะ
ชิดขับครั้งแรก
อืม
กลัวไหม
โอชิดขับครั้งแรกกลัวไม่ถึง
กลัวกลัวชิดขับ
เบรกน้ำสุดทาง
เบรกน้ำสุดทาง
เบรกน้ำสุดทางที่
ชิดขับเต่ากัดยางครับ โอ้โหขับรถเป็นยังไงป้า
เจ้า
จ้ายานิงสวัสดีค่ะยานิงคนสวย
เจ้า เจ้าก็สัมภาษณ์ข่อยเนี่ยบอก
เป็นยังไง
มาไม่ชิดจะเป็นจังได
ไม่ด่าก็ได้มาสวัสดีจ้าเป็นยังไงเป็นยังไง
เกือบบ่เกือบสิบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หันใจบ่ได้ข่อยสิเบรกน้ำกระเบรกแล้วข่อยก็โค้งอยู่แบบนี้แล้ว
มาดูอาการคนในรถก่อนนะคะ
อ๋อมันขับครั้งแรก
มือใหม่ครั้งแรกวันแรก
เป็นไงเป็นไงเป็นไงครับ
โอ้
เป็นไงครับเป็นไงเป็นไง
เกือบเมาเกือบบ่ฮอดโอ้ยจนได้นอนเบาะหลัง
คุณยายอาชีพไปแล้วไปห้างแล้วคุณ ทำไมไม่ปิดอ่ะ
ชิดขับรถโค้งแล้วก็เบรกจึกเบรกจึกโอ้ยข่อยว่าสิข่อยสิฮอดอยู่บ่
เดี๋ยว เบรกยึกเบรกยึกเลยว่ะ
เบรกจึกเบรกจึกแล้วก็โค้ง
น่าจะยังบอก บอกคุณ
ต้องรอป้า
ทางโค้งมันหลายชิดชิดบอกว่าชิดอันขับมือใหม่ว่าจาน
มือใหม่หัดขับ
ค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ
โอ้ยมาหอดปากช่องแล้ว
ช่องเปิดช่องใหม่แล้วค่ะยายดานาเดียค่ะ
ยายดานาเดียนะคะ
ยายดานาเดียโอ้ยโก
ค่ะ
ค่ะฝาก
อินเตอร์
ฝากกดติดตามด้วยนะคะยายดานาเดีย
ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ
เนี่ยเขารอนี่แหละ
ค่ะ
รอคณะเรานี่แหละ ป้ามาแล้วก็ขึ้น
นี่นะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามีใครลงจากรถบ้าง
วัดแล้วนะคะ คิดว่าจะไม่รอด
ก็มีเอ่อ ป้าดานะคะ มีป้าดา มี
ญาตินะคะ
ย่าหนิงย่าอาชินะคะ
ในที่สุดก็พามาถึง
กระจกอันนี้มันมองไม่เห็นเลยเหรอ
มีชิดนะคะ มีป้าแตน
ฮะ
ค่ะ
มองไม่เห็นเลย
<laughs> มองไม่เห็นเลย
ป้าใส่ชุดสีน้ำเงินกำลังทำคลิปอยู่
มาดูโซเฟอร์ เอ้าโซเฟอร์สวมบทบาทยูทูบเบอร์แล้วแสดงว่าไม่เวียนหัว
ครั้งแรกครั้งแรกที่จับขับไปบุญ
ไม่เวียนหัวที่ตัวเองขับใช่ไหม
ไอ้ผมก็เป็นยังครับ ผมครับเองผมก็เป็นยังครับ
ข่อยว่าข่อยบ่เวียนข่อยก็อบเวียนบ่ได้เด้
ฮะ ครั้งแรกบอก เพื่อแรกครับที่จับไปมึง แต่นั่งกูเถ่าระเบรกน้ำเบรกน้ำอยู่
ย่านนี้ก็เที่ยวจะเหยียบเบรก
นี่มันมีผู้เฒ่ามานํบัดนี้ โดยสารกับโดยสารผู้เฒ่าโอ้
พากันกินข้าวไป
ยคุณ ยั่งแล้วเนาะ
พูนเพิ่นเลี้ยงข้าวเปียกก๋วยจับยวนอยู่พุ่น
บอก
ไปะ
ป้าหลับในรถไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะมากับรถไถล่ะ
มาน้ำรถพี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งค่ะ
เราลงคลิปอยู่
ไปไม่ได้ปะ
ฮะ
ไป
กินข้าวก่อน
ไปกินข้าวห้องทองกัน
แล้วได้ของคลิปแต่อยู่ในรถตู้แล้ววะ
สามหมอบักไงอืม
รุ่นแต่คนขับรถนะ
<laughs>
ง่วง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 เบรกมามามาลบ ลบง่วง
พ่วง
มวน
ลบหมา
พ่วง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 อย่างนี้
มวนกรุ๊บเลยบัดนี้ขี่รถไปบุญ
มวน
แอดทิตครับ ค่ะ ต่อนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงรับประทานอาหารเช้าของลุงพลป้าแตนนะคะ อาหารเช้าก็เป็นอาหารพื้นบ้านเนาะร่วมรับประทานคู่กันกับ ญาติผู้ใหญ่นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ แล้วก็ทีมงานทีพีสกินนะคะคุณ นาทีนั่นเอง มีกองมหากฐิน ใหญ่มากเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรพี่ซูมเอา ค่ะกองมหากฐินนะคะใหญ่มากเลยนะคะองค์มหากฐินค่ะ กล้วยอ้อยสร้อยปีนะคะ มีพาขวัญพาขวัญนะคะด้านหลังลุงพลนะคะเตรียมไว้ เตรียมไว้สำหรับบายสีสู่ขวัญป้าแตนลุงพลแล้วนะคะทางโน้นนะคะ ทางด้านนี้ก็เป็น คลองพระนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศ ช่วงเช้านะคะ เสร็จจาก พระฉันอาหารเช้าแล้วก็ญาติ พี่ญาติโยม กินอาหาร ญาติโยมรับทานอาหารแล้วต่อไปก็จะเป็นการถวายกฐินนะคะ ว้าว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมกับช่องกกอกสเตชันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กกอกสเตชันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะเร็วๆนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแม่ๆนะคะผู้เฒ่าผู้แก่ก็กำลังจะเสร็จเช่นเดียวกันนะคะ โอ้เสียงดนตรีไปดูพุ่มพานนะคะอันนี้เป็นพานหนึ่งสองสามสี่ห้าชั้น นะคะสำหรับไหว้สีสู่ขวัญป้าแตนลุงพลค่ะ โอ้โหไปทุกวัดก็จะมีประเพณีนะคะ ว้าว อีกชมอีกรอบนึงนะคะ อ่าเอดมินหนูนานะคะช่องกกอกสเตชันขออนุญาตไหว้ พระประธานก่อนนะคะแป๊บหนึ่งค่ะค่ะ ขอไหว้สักการะ